กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกลือทุกท่านนะครับ จากคลิปที่แล้วแล้วผมได้เค็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ คลิปนี้อ่าผมก็จะมาเปิด ตั๋วรวม สี่ร้อยห้าสิบ ใบ แต่การกฎของการเปิดคือไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะฮะ เราอย่าไปหวังอะไรมากมาย คิดซะว่า อ่า มันเป็นของฟรีเนาะ ได้ก็คือดีไม่ได้ก็คือไม่ได้ฮะ เราจะได้ตัวไหนเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ในตั๋วผมก็จะมีตั๋วทองอยู่ ห้าสิบห้า ใบ ตั๋วรุ้งอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบ แล้วก็ตั๋ว เทาอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบ ตั๋วเทาอ่ะเป็นตั๋วที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายฮะ กดไปเลย หนึ่งร้อย ใบ อือหือ แล้วมันก็ไม่มีคัตซีนให้เราดูซะด้วย กดทีละสิบอีกสามครั้งครับ ยี่สิบ จริงๆ ตอนนี้มีกาชาใหม่มาแล้วนะ แต่ว่าตัวละครส่วนใหญ่ในตู้ผมมีแล้ว ผมก็เลยไม่ได้สนใจที่จะเปิดอะไรมันมากมายนะ ทุกคนที่คิดว่าอยากจะเปิดก็เปิดได้เลยฮะ สำหรับกาชาเคนปจิแดงคือมันค่อนข้างโหด ค่อนข้างดี ต่อไปเป็นตัวลุงฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ แบ่งยังไงเนี่ย เอ่อ เปิดครั้งละสิบก่อนแล้วกัน เปิดครั้งละสิบ ยี่สิบ นะ แล้วต่อไปก็เป็น อ่า ครั้งละห้าสิบ สิบแรกฮะ สิบแรกคือข้ามดีกว่า ครั้งละสิบแรก สิบที่สอง โอเค ต่อไปจะเป็นห้าสิบนะฮะ ครั้งละห้าสิบจัดไป ห้าสิบเปิดได้สี่ครั้ง แล้วก็เปิดอีกสี่ใบสุดท้าย แล้วก็ไปต่อที่ตั๋วทอง ห้าสิบใบมาแน่ โอ้ยตัวเก่าอ่ะ จึงโง่แกนี่มันจริงๆเลย ฮินาโมริเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวตัวเก่าเหมือนกัน อืม มีสองตัว ถือว่าดี ไป จัดไป อีกห้าสิบ อย่ามาดูถูก อย่ามาทูดเฟ้ย อ่า ตัวนี้โบนัสบันทึกสงครามครับ มันไม่มีคำพูดของตัวใหม่ๆมั้งเลยเหรอ จัดไป อีกห้าสิบ
力なきことは罪。
ไร้พลังถือเป็นบาป อ่า ตัวนี้ก็ไม่เก่ามาก และก็อีกห้าสิบ เอ้ย ไม่ได้เฉย เหลือแค่สี่ฮะ ไม่ห้าสิบหรือเปล่า เออ เหลือห้าสิบฮะ แล้วก็อีกสี่ ผีเสื้อสามตัว ลุง โอเค ขอเด็ดๆหน่อยเถอะ
正義が足りぬというなら、私が正義そのものになろう。
โซเซนตัวเก่า
挽回
ใช้ในหอคอยฮะ
龍門ほおずきなれ。
ยิมมอนโฮสกิมารุ ตัวเก่าเช่นกัน มีแต่ตัวเก่าๆนะ สี่ใบ สุดท้ายของตัวลุง อืม นั่นไง ผมไม่ต้องคาดหวังอะไรกับสี่ใบนี้ ต่อไปเป็นตัวทอง ตัวทอง ตัวทองเปิดสัก ครั้งละสิบ สิบใบแรก ไม่มีฮะ ตัวทองเปอร์เซ็นต์ลุงผมว่ามันอาจจะน้อยก็ได้นะ ผมว่าตัวลุงอ่ะมันออกดีกว่าตัวทองนะ แต่ตัวทองคือมันดีอย่างคือมันได้แต่สี่ดาวไง โอกาสที่จะออกห้าดาวก็มีแต่ว่า ผมเท่าที่ผมเคยเปิดมารู้สึกว่ามันจะมีน้อย เนี่ยฮะทุกคน ทำไมตั๋วทองรอบนี้ผมเกลือจัง เขาไปปรับอะไรใหม่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่ ไม่จัดห้าดาวมาหน่อยเหรอตั๋วทอง อ่า มาแล้วฮะ ฉันขอปฏิเสธ โอ้โห เอาซะเหงื่อตก
我々の存在は尊い犠牲の上に成り立っている。
เฮ้ย โอเค ห้าเรเบลสังเวียนฮะ ก็ยังดีฮะ ดีกว่าไม่ได้อะไร เดี๋ยวเอาไป เปิดช่อง เพราะว่าตัวนี้ผมมีแล้ว ห้าใบก็ไม่ได้อะไรครับ สี่ร้อยห้าสิบใบนี่เราได้อะไรกันบ้างเนี่ย ขออนุญาตนะ เยอะเหลือเกิน อันนี้คือตัวละครเก่าอย่างเดียวนะ คือเยอะมาก ถึงยัง ถึงยัง อาร์เบลแดงสังเวียนครับ อืม อ่า แล้วก็ตัวนี้ฮะ ไอตัว ภาคดาบฆ่าวิญญาณ เลนจิฟ้าฮะ โทเซนม่วง เลิฟฟ้า อ่า ลูกน้องป้าอุโนฮนะ แดง ซาเอลอพอลโลม่วงนะฮะ อิคาคุแดง อืม หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว สี่ร้อยห้าสิบใบ ก็ถือว่าโอเคอยู่ พอใช้ได้ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่ความรู้สึกในใจก็แบบ เฮ้ย มันไม่มีตัวใหม่ให้เราบ้างเลยวะ โอเค ไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ